สงสัยชาตินี้คงไม่มีวาสนาแล้วนะจ๊ะพี่ตายแน่ๆ
ทำอะไรอะหมอ
อ๋อไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวหมอจะทดสอบความไวประสาทตา
มึงเพลินไปเลยสัตว์เลย
ช่วยกูด้วยช่วยกูสักครับ
มึงอยู่ก็อยู่ไปกูไม่อยู่แล้วเว้ย
สายการบินอะไร
นกแสกแอร์ไลน์จ้ะ
แล้วครับฮอยังฮอกันแล้วปะ
ไปได้
น่านั่ง
โอเปอเรเตอร์บุกเข้าชายหาดและยึดแนวหน้าเอาไว้ไปไปไป
เอาไปเบี้ยวเบี้ยวครับผมนะ
มึงซิ่งกัน
จบแล้ว
แค่เครื่องสายก็ตายทั้งเรา
เฮ้ยพร้อมแล้วครับอาจารย์
ไปดูเรานะเพื่อน
แม่งไม่ลอยกูง้างเลย
ไปดูอยู่ มาแล้วอันตี้ มาดิ
ว้ายทำไมไวจัง
ได้หนึ่ง
แล้ว มีการเล่าเสียอ้าว
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลยเมื่อก่อนหนุ่มๆเนี่ยพี่สักลิงลมนะเว้ย
ไปแล้วมา
ท้องกำลังขึ้นเลย
อ้าวแล้วใครรัดเรา
กว่าจะนิ่งพี่ต้องนิ่งมาก่อน
ไม่ใช่เด็กข้า
นี่พิวปะ
นึกว่าประเดิม
พอแล้วครับพอแล้วครับคอจะเคล็ดตาย